วันนี้ผมก็จะมาถ่ายใต้คอของน้องเขียวนะเพื่อน มีน้าท่านหนึ่งแกอยากดูนะ ว่าใต้คอมันเป็นยังไง น้าแกน่าจะเจอปัญหาคอข้าวมันรั่วใต้คอนะ เอาโชคดี โชคดี เรียกหน่อยดิ เฮ้ย นี่เลย พามาดู เฮ้ย หลีกหน่อยดิเว้ย โชคดีก็นอนขวาง นี่เลย ของผมมันจะแนบสนิทดีนะเพื่อนนะ เห็นไหมใต้คอ ใต้คอที่ผมจัดตำแหน่งใหม่นั้นเพื่อนนะ ของน้องเขียวนะ ผมจะตัดลิ้นคอด้านในตู้ออกประมาณสัก2 นิ้วนะ แล้วผมก็จะจัดตำแหน่งมันใหม่ให้มันชิดแบบนี้เพื่อน ของสำหรับน้องเขียวนะ เพราะก่อนหน้านี้น้องเขียวมันจะเจอปัญหาปีแรกที่เอามานะ มันจะเจอปัญหาติดคอบนเพื่อนๆน้องเขียวนะ มีปัญหาติดคอบน แล้วก็ข้าวรั่วนิดๆหน่อยธรรมดานะ นี่ผมก็เลยตัดลิ้นคอด้านในออกประมาณสัก2 นิ้วนะ แล้วก็ขยับแผ่นตัวนี้ออกมานะ เหมือนกับว่าขยายช่องคอให้มันกว้างกว่าเดิมอ่ะเพื่อน ขยายช่องคอฝั่งในตู้นะ เวลาเกี่ยวข้าวล้ม เวลาเกี่ยวข้าวล้มต้นยาวๆทมหัวเนี่ยเพื่อน มันชอบติดตรงนี้นะ แต่ก่อนนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ไม่เป็นแล้วนะครับ เราก็จัดให้มันชิดเลยนะแนบแบบนี้เลยเพื่อน เนี่ยเวลาเราจัดเห็นไหม เพราะใต้คอมจะมีแผ่นเหล็กโค้งๆอยู่นะเพื่อนๆนึกออกไหมเนี่ยเห็นไหมรอยผมเชื่อมไม่ได้ทำสีแล้วมั้งเนี่ย ถ้าของเพื่อนๆรั่วเพื่อนๆก็ต้องดูเลยนะว่าเสาคอเพื่อนๆมันแตกไหมเนี่ย เสาคอตรงนี้มันโยกได้ไหมเวลารถลงคันนาลงอะไรเนี่ยบางทีเสามันโยกนั้นเพื่อนเราก็ดูว่าตรงนี้มันแนบสนิทไหมถ้ามันแนบไม่สนิทเพื่อนๆก็เลาะออกมาทำใหม่เลย ก็ไม่ยากนะ รูปทรงก็จะทำถ้าว่าของเดิมมันมีช่องว่างนะเพื่อนก็ทำโค้งให้มันเยอะหน่อยนะนึกออกไหมช่วงโค้งมันนะเพื่อนเนี่ยช่วงโค้งมันนะช่วงท้องโค้งๆเนี่ยก็ทำให้มันใหญ่กว่าเดิมให้มันโค้งมากกว่าเดิมสักหน่อยหนึ่งนะแล้วก็มาทาบดูแล้วก็เชื่อมมันยกขึ้นยกลงดูนั่นเพื่อนของสำหรับน้องเขียวก็ไม่เคยมีปัญหานะ เพื่อนๆที่มีปัญหาติดคอบนเนี่ยนะ มันจะชอบตรงพื้นเนี่ยเพื่อนๆ ตรงพื้นเนี่ย ตรงปลายเนี่ยปลายพื้นล่างเนี่ยเพื่อนเนี่ยปลายพื้นล่างนะเพื่อนๆก็ตัดออก ตัดออกให้มันชิดกับแผ่นโค้งเลย นึกออกไหมเหมือนกับว่าขยายช่องคอให้มันกว้างกว่าเดิม ผมก็อธิบายไม่ถูกเดี๋ยวจะพามาดูของเกษตรนั่นเพื่อน เกษตรคันนี้จะเป็น ปลดหนี้ปี 2013มันนะ มันก็จะเป็นลักษณะเดียวกันเลยเพื่อน เนี่ยเห็นไหม แต่ว่าเกษตรเขาจะมีลิ้น ช่วยด้วยนะ เนี่ย อันนี้ลิ้นน่าจะเป็นเหล็กเลยนะเพื่อนเห็นไหม เห็นลิ้นไหม เนี่ยลิ้นมันเอาลิ้นอุดเข้าไปอีกช่วยอีก อันนี้เป็นปลดหนี้2013นะก็ทำแบบนี้ก็ได้นะเพื่อนถ้าของเพื่อนมันห่างอ่ะ เนี่ย ก็ทำลิ้นอุดไว้นะ เดี๋ยวผมจะพามาดู ของเจ้าช้างคันเจ้าช้างนะ เจ้าช้างนี่ผมทำปากคอใหม่หมดเลยนะ ผมทำเองนะ ก็คือขึ้นปากคอใหม่อะ ผมทำแบบไหนเดี๋ยวมาดูกัน นี่ เพื่อนๆเห็นไหม มันก็ลักษณะเดียวกันกับ ปลดหนี้เลย นี่ แต่ของผมลิ้นใต้คอนะเพื่อน มันมีช่องว่างเพื่อนเห็นไหม ผมก็จะเอาเนี่ยสายพานลงสีเพื่อนซื้อสายพานลงสีมายัดไว้เพื่อนนึกออกไหมเนี่ยยัดไว้แล้วผมก็จะเอาเหล็กฉากมาประกบแล้วก็แต้มไว้เป็นจุดเป็นจุดเห็นไหมเพื่อนเนี่ยเห็นรอยแต้มไหมเนี่ย รอยแต้ม แบบนี้ก็แก้ปัญหาได้เพื่อน คราวนี้ก็ข้าวไม่รั่วนะ ถ้าเราใส่สายพานลงสีมันก็จะมีช่วงให้ตัวเพื่อนนึกออกไหมเนี่ยเรามันเชื่อมไว้เป็นจุดเป็นจุด เห็นไหม เนี่ยผมตัดเหล็กฉากนะเนี่ยมาประกบ ข้างใต้เหล็กฉากมันก็จะเป็นสายพานลงสีนะเพื่อน เห็นไหม มันจะไม่มีช่องว่างเลยเพื่อน เนี่ยนึกออกไหม เพื่อนพอจะเข้าใจไหมสำหรับเพื่อนๆที่ คนที่เม้นถามมานะ โอเคสวัสดีครับ